สวัสดีครับวันนี้ผมมาจอดนอนที่ Three Tree Beach นะครับอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็เป็นจุดจอดนอนของเรานะครับ ก็วันนี้เป็นวัน เสาร์นะครับ คนก็เยอะนะครับที่นี่ Three Tree Beach ก็จอดก็คนละ200 บาทนะฮะ เขาคิดเป็นท่านละ200บรรยากาศโดยรอบก็ติดทะเลครับ คนมาพักผ่อนกันเยอะนะฮะ บรรยากาศโดยรอบของชายหาดนะครับ และด้านขวามือก็เป็นโรงแรมนะครับ ส่วน Three Tree Beach ที่นี่ก็ด้านข้าง มีร้านอาหารนะฮะ เดี๋ยวเรามากินทานอาหารแถวตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือ นะฮะ ก็บรรยากาศโดยรอบก็เราจอดที่นู่น นะฮะ ก็บรรยากาศข้างๆที่เราจุดจอดนอนท่านขวามือของผมเนี่ยครับ นะฮะก็ ส่วนด้านซ้ายมือก็มีร้านอาหารนะครับอยู่ ใต้ต้นไม้นะครับบรรยากาศดีแล้วชายหาดก็กว้างนะครับเดี๋ยวเราไปทานอาหาร ตรงร้านข้างๆนะครับ ที่นี่ก็สะดวกดีครับมีอาหารให้ทานนะฮะ โอเคฝากติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ